สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมีนที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลย Ten of Swords นะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยหลายคนเหมือนกับอยู่ในซากปรักหักพังอยู่ในความเจ็บปวดมานาน ไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีมีนเนี่ยเหมือนคุณถูกทำร้ายนะครับหลายๆคนอกหักหลายๆคนล้มหลายๆคนทุกข์ใจกับสิ่งที่มองว่าเป็นต้นไม้ต้นเดียวกันปลูกมาตั้งยิ่งใหญ่แล้วอะความรักที่เป็นเหมือนกับครอบครัวผ่านอะไรกันมานาน แต่สุดท้ายได้กลับได้รับความเจ็บปวด ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับผิดหวัง เสียใจ อกหักมานะครับจุดจมทุกข์มาผ่านปัญหาความรักมา แต่สิ่งที่มันทำลายไม่ได้เห็นไหมครับเครื่องหมายรูนมันเต็มไปหมดเลย ก็เลยต่อไพ่ไปนี่คือเป็นกับการเป็นข้อดีของชาวราศีมีนเลยว่าคุณผ่านปัญหาชีวิตแล้วนะ คุณผ่านความทุกข์ใจแล้วนะ ผมเลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนช่วงนี้ชะตาค่อนข้างจะเป็น Queen of Wands มันผ่านเปลวไฟไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้แล้ว อะไรที่มันทำร้ายคุณแล้วมันฆ่าคุณไม่ได้ มันจะทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งขึ้น ผมเลยนะไพ่ Queen of Wands หมายความว่าแสงสว่างเปลวไฟ ช่วงนี้ชาวราศีมีนหลายท่านเริ่มเจอพระอาทิตย์ส่องแสงนะครับ การเริ่มต้นชีวิตการเกิดใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมเลยนะว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการงาน การควบคุมชีวิตตัวเอง การเจอสิ่งที่ตัวเองมองเห็น มองเห็นแสงสว่าง ไม่ต้องอยู่กับความทุกข์ ไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้แล้ว เพราะคุณเข้มแข็งขึ้น ผมเลยในไพ่ใบนี้หมายความว่าโดดเด่นเรื่องของการที่ชาวราศีมีนช่วงนี้โดดเด่นเรื่องการงานชะตาชีวิตค่อนข้างจะเจอสิ่งที่มันสดใสเจอสิ่งที่เหมือนกับแสงสว่างเข้ามาสิ่งดีๆสู่ชีวิต มันผ่านที่เราจะผ่านที่เราจะกลับไปจมทุกข์ ผ่านจุดแห่งความเสียใจ เพราะหมดแล้วน้ำตาหมดแล้วที่รักเธอ ไพ่ใบต่อมาก็ได้ทำนายว่าไพ่แปดไม้เท้าหรือการที่ช่วงนี้ชาวราศีมีนหลายท่านมีไพ่แปดไม้เท้า ดวงค่อนข้างจะมองเห็นการโดดเด่นการปรับความสัมพันธ์ การที่เหมือนกับเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ move on แล้วพบเจอการติดต่อสื่อสารจากทางโซเชียลทางไกลหรือว่าสังคมด้วยนะ ไพ่แปดไม้เท้าก็เลยทำนายว่าชะตาชีวิตของชาวราศีมีนช่วงนี้มองเห็นสิ่งที่มันไม่ต้องเหนื่อยมันออกมาจากความทุกข์ยากความเจ็บปวดความเหน็ดเหนื่อยความเสียใจ ไปเจอเรื่องของการที่อนาคตดีขึ้น แต่คนรักของคุณเนี่ยกลับมาอ่านเครื่องหมายรูนกลับมาอ่านเครื่องราว กลับมาเห็นว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะเพิ่งอ่านข้อความคุณเพิ่งเห็นข้อความคุณ ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีมีนช่วงนี้เหมือนกับคุณไม่กลับไปแล้วจะกลับไปหาเขาอีกเลยหรือคุณไม่ต้องการจะกลับไปเพราะคุณผ่านความเจ็บผ่านความทุกข์แล้ว คุณทิ้งทุกอย่างไว้ในหัวใจเขาแล้วเขาได้กลับมาอ่านข้อความคุณทีหลังเขาได้กลับมาอ่านคิดได้ทีหลัง ก็เลยทำให้ว่าคนรักของชาวราศีมีนช่วงนี้เขาเหมือนกับคนที่ทวงถามคุณ กลับมาสนใจเรื่องราวของคุณ กลับมาสนใจเรื่องราวที่หมายความว่ากลับมาอ่านข้อความคุณด้วย กลับมาแอบมองดูรูปภาพคุณด้วย กลับมาแอบมองแอบส่งคุณด้วย แต่ The High Priestess ครับ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าคุณออกมาไกลแล้ว มีการมั่นหมายใหม่ มีงานชีวิตที่ดีแล้ว มีความสุขในชีวิตแล้ว แต่เขาเพิ่งรู้ว่าเนี่ยคือ The High Priestess หมายความว่าเขารู้คุณเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่เชื่อในสัจธรรม เชื่อมั่นในความรักมาโดยตลอด ทนเจ็บกับเขามานานจริงๆ เขาเพิ่งเข้าใจความเจ็บปวดของคุณด้วยนะ ผมเลยทำนายไพ่ใบนี้หมายความว่า Queen of Wands กับ The High Priestess ทำนายความรักของชาวราศีมีนนะครับ ช่วงนี้การงานโดดเด่น และชีวิตของคุณค่อนข้างจะมีความรู้สึกที่มีทางเดิน มีความความสะอาดอะ เริ่มเจอสิ่งดีๆเข้ามา ไม่มีอะไรที่มันทำร้ายคุณ คุณผ่านการหลงทาง ผ่านการหลงผิด เหมือนเราเริ่มมีสติมากขึ้น ทำให้ The High Priestess กับไพ่แปดไม้เท้าใบนี้คือไพ่ของการที่ค่อนข้างจะมองเห็นความสัมพันธ์ที่ move on เจอสิ่งดีๆ เจอคนรักที่เข้าใจ เจอคุณและ เจอความรักที่มีการสละโสด มีแฟนดีๆ มีคนรักถึงขั้นดูแลช่วยเหลือคุณนะครับ รักคุณที่คุณเป็น ใครที่โสดอยู่ช่วงนี้ก็เหมือนกับดวงดาวดึงดูด มีเสน่ห์ดึงดูด มีแรงดึงดูดนะครับ ประมาณนั้น และไพ่ใบต่อมาขึ้นมา The Strength ครับ มันเป็นความรักที่คุณอาจจะทนมาเยอะ ทำไมถึงบอกว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย เพราะ The Strength หมายความว่าบางทีคุณก็อยากกลับนะ แต่คุณกลับไปหลายรอบแล้ว หรือบางทีคุณรู้สึกเหมือนกับพยายามเข้าใจคนคนหนึ่งที่เขาทำร้ายเราว่า เฮ้ย เธอรักฉันบ้างหรือเปล่า เธอเห็นความเจ็บปวดชาวบ้านหรือเปล่า ฉัน The Strength ใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ย ไพ่ใบนี้หมายความว่าคานคนคนหนึ่งที่ทนมาเยอะ เจ็บมาเยอะ สุดท้ายมันเหมือนกับเราพยายามจะเข้าใจอะ แต่เขาไม่หยุดทำร้ายคุณ คุณก็เลยเหมือนกับต้องยอมละ ต้องปล่อยละ ทั้งที่รักเขา ทั้งที่พยายามเข้าใจเขาแล้ว อดทนถึงที่สุดแล้วนะ ผมเลยทำนายไพ่ใบนี้หมายความว่าการเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น ตัวเองสามารถเลือกได้ สามารถเข้าใจตัวเองได้เข้มแข็งมากขึ้นว่า เฮ้ย เราไม่กลับไปให้เขาทำร้ายแล้วนะ ถ้าเกิดเขาจะทำร้ายเรา เราไม่กลับไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเขาซื่อสัตย์ เขากลับมาด้วยความรักจริงๆ เขากลับมาซื่อสัตย์ กลับมาเข้าใจ กลับมาเลือกคุณจริงๆ รักคุณจริงๆ คุณจะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่พร้อมจะเข้าใจ ที่พร้อมจะให้อภัยเขาตอนที่คุณยังรัก และแคร์เขาและต้องการเขาอยู่ ผมเลยแม้ไพ่ใบนี้หมายความว่าใครก็ตามที่เลิกลากันไปนะครับ ถ้าเกิดยังมีการปรับความเข้าใจกันได้เนี่ย นะครับ อยากให้ลองอย่าไปใช้อารมณ์กัน อยากให้ลดเรื่องของการใช้อารมณ์ การใช้ การใช้อีโก้ และการนอกใจ นะครับ การลังเล การทำผิด พยายามปรับความเข้าใจ พยายามคิดให้ดีๆ พยายามรู้ในใจฟังและฟังหัวใจกันให้มากๆ เพราะสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับยังกลับมาแก้ไขยังกลับมาทัน ถ้าเกิดยังกลับมารักกันและเข้าใจกันจริงๆและซื่อสัตย์จริงๆ แต่ถ้าเกิดจะกลับมาทำร้ายกันเนี่ย เขาไม่ยอมละ ชาวราศีมีนไม่ยอมละ เพราะคุณเป็นคนที่เหมือนกับเวลารักใครคุณก็รักมากทนมาก แต่เวลาคุณออกมาแล้วอะ มันเป็นการเหมือนกับไพ่สองเหรียญเลยนะ การพลิกชะตาการพลิกชีวิตของชาวราศีมีนเลย ผมเลยทำนายว่าชาวราศีมีนช่วงนี้เหมือนกับพลิกชะตาชีวิตจากคนที่เคยช่วยเหลือดูแลกัน เขาเคยเหมือนกับนั่งอยู่กับเรา เคยนั่งมีความสุข เคยมีใช้ชีวิตด้วยกัน เคยผ่านมาเวลามาด้วยกัน หลายคนถึงขั้นแบบ เฮ้ย เก็บเงินเก็บทองเนี่ย ฝากบัญชี หรือว่าบางถึงแบบการสร้างชีวิตการสร้างอนาคตไปด้วยกันเลย ไพ่ใบนี้ก็ทำนายว่าชาวราศีมีนเนี่ยท่านเคยปกป้องเคยรักษาเคยดีกับใครสักคนหนึ่ง แต่เขาเปลี่ยนไปอะ ไม่บอกก็รู้เธอน่ะเปลี่ยนไป เธอทำร้ายกันขนาดเนี้ย เสียแรงที่รัก เสียแรงที่ไว้ใจ ไม่คิดว่าจะทำกันได้ลงคออะ ไพ่สองเหรียญก็ทำนายว่าเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เหมือนกับ เครื่องหมายรูนเห็นไหมครับเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ออกไปเจอการที่ความสัมพันธ์ที่มันดีกว่าไม่ต้องมานั่งทนไม่ต้องมาเสียเวลาไม่ต้องมาทำอะไรแล้วเหมือนกับไม่มีคุณค่าหรือลดค่าตัวเองแล้วเพราะครั้งหนึ่งเคยใช้เวลากับมันมามากพอ ผมเลยทำนายว่าไพ่ใบนี้ชาวราศีมีนท่านทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเริ่มมีคนเข้ามาสนใจหรือคุณอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่ดีแล้วตอนนี้มันมากกว่าการจะกลับไปลดค่าตัวเองกลับไปปกป้องความสัมพันธ์ที่เขาทำร้ายเราเขาไม่ปกป้องเรา เขาทำร้ายเราอ่ะเขาทิ้งเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ที่จริงใครทิ้งใครก่อนแบบเนี้ย ไพ่ใบต่อมาก็ทำนายว่าความรักของชาวราศีมีนเนี่ยมีไพ่ของการแนะนำและการทำนายให้คุณเลยว่าช่วงเนี้ย The Tower ใครหลายคนคงรักกันดีมาก่อนเข้าใจกันมาอยู่ๆก็พังอยู่ก็บอกเลิกกันไปเพราะ The Tower มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกกลางเห็นไหมครับหรือเปลวไฟหมายความว่าการใช้อารมณ์ ไพ่ The Tower ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดเขาทำร้ายคุณไม่หยุด อย่างน้อยคุณก็เข้มแข็งขึ้นอย่างน้อยมันก็เจ็บแต่จบอย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องกลับไปพังทลาย กลับไปซ้ำกลับไปซ้ำเติมกลับไปสร้างอะไรที่เหมือนกับสร้างอะไรมาด้วยกันทำอะไรมาด้วยกัน แต่อยู่มันแตกสลายแต่อยู่มันพังลงไปอ่ะ ไพ่ The Tower ใบนี้ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีมีนช่วงนี้คนรักของคุณเหมือนกับทำอะไรด้วยอารมณ์ทำอะไรตามใจตัวเองโดยการนอกใจโดยการคนอื่นมาเกี่ยวข้อง นะครับทั้งที่เคยรักเคยใส่ใจเคยเข้าใจเคยดูแลกันเคยเข้าใจกันมากกว่านี้ ฉะนั้นพอเขาเสียคุณไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมีนท่านเลยว่าคุณก็มีชีวิตที่ดีมีความสุขอยู่ในที่ที่คุณดูแลตัวเองได้มากขึ้นการงานดีขึ้นชีวิตดีขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นและไพ่ใบนี้หมายความว่าสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ย มีไพ่ของห้าไม้เท้าเข้ามาครับ มันคือการที่พอเขาเสียคุณไปจริงๆหรือเขาทำร้ายคุณไปแล้วอะมันก็ไม่มีใครทนที่เขาทำร้ายแล้วนะเขาทำร้ายคุณได้แค่คนเดียวเขาทำให้คุณเจ็บได้แค่คนเดียวครับ ไพ่ใบนี้ก็ทำนายชาวราศีมีนท่านว่าพอเขาไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้เขาทำร้ายคุณได้เขาทิ้งคุณได้เขาก็ทิ้งคนอื่นได้เช่นกันเขาก็ทำร้ายคนอื่นได้เช่นกันแต่มีแค่คุณเท่านั้นแหละที่รักเขาและยอมเขาขนาดนี้ ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมีนสุดท้ายจะกลับมารู้ซึ้ง จะกลับมารู้เลยว่าสิ่งเขาทำกับคุณไปอ่ะ มันคือการทำเกินไปเกินกว่าที่ใจจะเจ็บเกินกว่าที่ทำกับคนที่เขารักกันน่ะ ผมเลยทำนายไพ่ใบนี้หมายความว่าสุดท้ายคนรักของคุณจะกลับมาต่อสู้จะกลับมาเจ็บปวดเพราะคุณเพราะคุณไม่เอาเขาแล้วเพราะคุณอยู่ได้แล้วเพราะคุณไปสนใจการงานการเงินหรือคุณมีความรักที่ดีเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาเขาเห็นคุณอยู่ได้ปกติเขาเห็นคุณดีขึ้นเขาก็สับสนเขาก็เจ็บเขาก็รู้สึกรู้ค่าแล้วนะ ไพ่ใบนี้ก็ทำนายว่าสุดท้ายไพ่สามถ้วยเข้ามาหมายความว่าคนรักของชาวราศีมีนในช่วงเดือนมีสิงหาคมขอโทษครับวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมเนี่ย มันคือดวงชะตาของไพ่สามถ้วยหรือ Three of Cups คือการเฉลิมฉลอง ก็เลยตอบว่าชาวราศีมีนช่วงนี้มีการที่เหมือนกับมีการอยู่กับพ่อแม่ลูกมีการสละโสดแล้วเจอคนรักที่ดีแล้ว มันเลยไม่กลับไปหาความรักที่มันทุกข์ใจเสียใจ เพราะคุณเวลารอคุณก็รอนานแหละคุณก็ทนนานแหละรอคอยนานแหละเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจเราเพื่อให้เขาเนี่ยคิดได้ แต่พอรอนานแล้วทนนานแล้วเขาคิดไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องเดินต่อไปเราก็ต้องก้าวต่อไปเราก็ต้องเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปอยู่ปกป้องตัวเองรักตัวเองมันไม่ผิดอ่ะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็ทำนายว่าสามถ้วยหมายความว่างานเฉลิมฉลองการครบรอบของการที่ชาวราศีมีนรอใครสักคนหนึ่งมาจนถึงเวลาแล้วครบรอบแล้ว ก็เลยตอบว่าคนรักชาวราศีมีนสุดท้ายเนี่ย เขากลับมาติดต่อกลับมาสนใจคุณแต่คุณเนี่ยเจอความรักที่ดีมีความสุข และช่วงนี้ชาวราศีมีนถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าจะพอหรือโสดเนี่ยค่อนข้างจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแบบเพื่อนแนะนำแบบสังคมโซเชียลอย่างที่ผมพูดไปนะสังคมออนไลน์ นะครับซึ่งเป็นการติดต่อสื่อสารและเป็นการที่เหมือนกับปรับแปลงชีวิตที่มันค่อนข้างจะเป็นไพ่ของกัลยาณมิตรที่ดี การเริ่มจากความรักที่เต็มเต็มค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมีความสุขล้นๆน่ะ มันอยู่กันแบบคู่คิดคู่ยากจากเพื่อนเป็นแฟนจากแฟนเป็นสามีภรรยาสามีภรรยาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตคู่ชีวิตเป็นครอบครัวประมาณนี้ ผมเลยในความรักของชาวราศีมีนช่วงนี้คือการประสบความสุขพบเจอการของขวัญวันเกิดการเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยของคุณเลยนะครับ และไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ของหกดาบนะครับหรือว่า Six of Swords เข้ามาไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมีนหรือการแนะนำตรงๆเลยว่าบทสรุปความรักของคุณแล้วเนี่ยสุดท้ายถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการกลับไปหาใครสักคนหนึ่งแล้วมันรู้แล้วตัวแล้วอะรู้ว่าไม่สมควรที่ยังกวนหัวใจเธอรู้ว่าเรารักกันแต่มันไปด้วยกันไม่ได้ เหมือนเราอยากจะไปต่อนะแต่หกดาบอะ น้ำตาไหลตลอดทางถูกดาบทำร้ายทิ่มแทงตลอดเวลา ไพ่ใบนี้เลยบอกชาวราศีมีนว่าถ้าเกิดคุณกลับไปแล้วเจ็บอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเกิดเขาไม่ต้องการ เพราะสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันเจ็บเกินกว่าจะทนไหวมันเจ็บเกินกว่าจะให้อภัยมันเจ็บจนแล้วพอแล้วพอสักที โดยเฉพาะไพ่หกดาบหมายความว่าการเดินจากกัน การนอกใจการทำร้ายจิตใจกันนั่นเองครับ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีมีนช่วงนี้ถ้าคนรักของคุณเขาทำร้ายคุณหนักนะเดี๋ยวเขาจะกลับเลิกลาคุณไปนานแล้ว แล้วเขาทำร้ายคุณโดยการที่เขาไม่เคยต้องการคุณแล้วอะ อย่ากลับไปหาคนที่เขาไม่ต้องการคุณนะครับอย่ากลับไปหาคนที่เขาใจร้าย ที่เขาทำร้ายกันขนาดนี้คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเดินทางออกมาจากความเจ็บปวดไพ่ใบนี้คือบอกแบบนั้นครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมีนกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่าเด็กถือดาบนะครับหรือว่า Page of Swords จะเห็นภาพของเด็กคนหนึ่งนะครับที่เป็นอัศวินถือดาบในมือแล้วเขาเหมือนกับกำลังจะทำร้ายใครสักคนหนึ่งอะ ผมเลยคิดว่าชาวราศีมีนในท่านคนรักของคุณถ้าเกิดเขากำลังทำร้ายคุณอยู่หรือทำอย่างเงี้ยคุณอะทำเหมือนคนไม่เคยรักกันเลยใช่ไหมที่ผ่านมาทำเหมือนกับตัดเยื่อใยทำเหมือนกับคนเหมือนกับไม่รู้จักกันนะ มันคือการที่เป็นเด็กถือดาบหมายความว่าพยายามเตือนสติ พยายามอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันไพ่ใบนี้คือการทำนายและก็การบอกคุณสองคนด้วยนะ จะสิบไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่า ความรักถ้าเกิดมันเสียไปแล้วมันเจ็บไปแล้วเนี่ย มันยากนะที่จะรักษาความรู้สึกให้เหมือนเดิมได้อะ ฉะนั้นสิบไม้เท้าหรือ Ten of Wands ใบนี้ทำนายได้ว่าคนรักของชาวราศีมีนเนี่ยเหมือนเขาเองสุดท้ายเขาก็จะเหนื่อยแหละเวลาเขาไม่มีคุณเขาจะกลับมาหาคุณยากขึ้นเพราะเวลาเขาทำร้ายคุณเขาทำโดยที่ไม่ได้คิด แต่เวลาเขามีปัญหาหรือเขาแบบเหน็ดเหนื่อยอ่ะเขาจะเหมือนกลับกลับมาหาคุณยากมากเลยนะเพราะคุณน่ะ ไม่เอาเขาแล้วเจ็บมาเยอะแล้วหกดาบ นะครับไพ่ใบนี้ก็ทำนายว่าคนรักของชาวราศีมีนช่วงนี้เหมือนกับคนที่ยังแบบเขารู้เขาทำร้ายคุณเขารู้เขาทิ้งคุณไว้กลางทางอ่ะแต่เห็นไหมครับว่าเราร่วมลำบากมาด้วยกันทุกสุขมาด้วยกันหลายๆคนมีถึงขั้นแบบสร้างครอบครัววางแผนอนาคตการสะสมเงินสะสมทองมองถึงอนาคตคือเฮ้ยเริ่มอยากจะแบบซื้อบ้านวางแผนชีวิตไปด้วยกันวางแผนครอบครัวด้วยกันน่ะ แต่อยู่เหมือนกับหกดาบเขาทำแบบนี้กับเราเขาทำร้ายเราเขามองไม่เห็นหนทางเหมือนกับทางมันตันน่ะ ผมเลยทำนายไพ่หกดาบไปนี่หมายความว่าช่วงเนี้ย ชาวราศีมีนหลายท่านถ้าเกิดคุณรู้สึกอยู่ในความรักที่ มันมันยากเกินกว่าจะทำใจมันยากเกินกว่าจะไปต่อได้เนี่ย ไม่ไหวก็อย่าฝืนไม่ไหวก็เหมือนกับอย่ากลับไปทนอย่ากลับไปเจ็บอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเกิดเขาไม่ต้องการเราอะ เพราะสิ่งที่เขาทำมันเกินกว่าที่จะรับมันเกินกว่าจะทนมันเกินกว่าจะให้อภัยครับเพราะเห็นไหมครับคนรักคุณเนี่ย Four of Swords ผมทำนายแล้วคนรักของราศีมีนท่านเนี่ยเขาแค่หยุดพักกับคุณเขาแค่เบรกกับคุณวันใดวันหนึ่งเขาเวลาเขาเหนื่อยเวลาเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาเนี่ย ก็เขาก็ต้องเจ็บเขาก็ต้องเหมือนกับเขาก็จะรู้สึกตัวเลยว่าเวลาเขาอยู่คนเดียวเนี่ย สุดท้ายเขาจะเข้าใจความเจ็บหรือปวดและไพ่ใบนี้หมายความว่าสี่ดาบ ผมทำนายว่าคนรักของราศีมีนสุดท้ายที่เขาจากคุณไปหรือทิ้งคุณไปเนี่ยเขายังคงโหยหาเขายังคงแบบ ไม่สุดท้ายเขาจะไม่มีใครอะที่รับเขาได้ที่ทนกับเขาได้ เขาก็จะกลับมาหาคุณนั่นแหละแต่เห็นไหมครับสี่ดาบมันคือความสัมพันธ์ที่มันนิ่งไปแล้วจบไปแล้ว มันกลับมาฟื้นความตายไม่ได้แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปอย่างที่บอกไปเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยสี่ดาบคือแบบช่วงช่วงช่วงแบบไม่นานนะ มันยังฟื้นคืนชีพมันยังฟื้นชีวิต นะครับมันยังรักษาหัวใจกันได้อย่าครับถ้าเกิดยังซื่อสัตย์อย่างที่ผมพูดไป The Strength เนี่ย นะครับถ้าเกิดรักกันจริงๆถ้าเกิดถามใจกันจริงๆถ้าเกิดต้องการกันจริงๆเนี่ย มันไม่สายเกินไปหรอกนะครับ ไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมีนช่วงนี้เลยนะครับว่า Find the Lesson ครับการเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆของตัวเราเองครับใครที่แพ้ชีวิตไม่เป็นหนังใจใครที่เจ็บปวดเสียใจหรืออกหักร้องไห้หรือชีวิตล้มเหลวมีปัญหาชีวิตช่วงนี้ไม่ว่าการงานการเงินความรัก Find the Lesson พยายามผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้นะครับเราจะเติบโตขึ้นเราจะเขียนเรื่องราวให้ดีกว่าเดิม เริ่มต้นเรื่องใหม่ได้นะเขียนเรื่องราวให้ดีกว่าเดิมได้นะเพราะตอนจบ มันไม่ได้เจ็บแบบนี้หรอกตอนจบมันต้องสวยงามแน่นอนขอให้คุณเริ่มต้นที่จะเอาบทเรียนเนี่ย นะครับมันต้องมีความทุกข์อยู่แล้วระหว่างกลางเรื่อง มันต้องมีความล้มเหลวอยู่แล้วไม่เคยมีใครไม่ล้มเหลว ฉะนั้นเพราะชีวิตคือชีวิตครับอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันน่ะตามความคิดสติเราให้ทำนะครับแม้วันนี้จะทุกข์แม้วันนี้จะเหมือนกับเสียใจแต่ความสุขเดี๋ยวก็จะเข้ามาความทุกข์ก็มีเข้ามาเช่นกัน นะครับจงเรียนรู้แค่นั้นแหละครับ ฉันให้ไปนี่หมายความว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาคนรักคุณสามารถเรียนรู้กันและกันได้หรือถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับความรักที่มันจบไปแล้วเสียใจไปแล้วเนี่ยเราเรียนรู้ที่จะผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งดีๆใหม่เรื่องราวใหม่ๆได้นะ เก็บไว้เป็นบทเรียนเก็บไว้เป็นเรื่องราวที่เราเติบโตขึ้น นะครับขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ